ใส่ผมอุ้ยสวยแล้ว
ไม่หน้าผากกว้างนี่ไง
โหเฮงรับทรัพย์ค่ะเขาบอก
โอ้โหรับไม่ไหวอะนะเถอะขนาดนี้ <laughs> อ้าว วันทำงาน <laughs> ผมสวยไหม มีคนถามว่านี่พี่เพิ่งตัดผมมานะ มีคนถามว่าพี่ตั๊ก จะไว้ผมม้า ใน YouTube นะพี่ตั๊กมยุราหาเรื่องเมาส์มีคนถามว่า พี่ตั๊กจะไว้ผมมาไปถึงอายุ80ป่ะใช่ค่ะพี่ตั๊กจะไว้ไปจนถึง80จริงๆเนี่ยนะมันก็ไม่อยากไว้หรอกเพราะว่าเบื่อตอนตัดก็ดูสิหัวมันขนาดนี้โอ้โห ยังไงมันก็ไว้อยู่แล้ว แหละหัวไม่สวยนะ ที่ไหนเขามีปลูกผมดีๆบอกพี่ตั๊กหน่อยสิ
โอ้ยแค่นี้ก็สวยแล้วค่ะพี่ตาผมพี่ตั๊กสวย
พี่ หัว อะไรนะ
ปลูกจะใส่ผมอุ้ยสวยแล้ว
ไม่หน้าผากกว้างนี่ไง
โหเฮงรับทรัพย์ค่ะเขาบอก
โอ้โหรับไม่ไหวอะนะเถอะขนาดนี้ <laughs> อ้าวตอบให้เลยว่าจะไว้ไปเรื่อยๆนะคะอีกสักพักหนึ่ง พอให้มันแบบ งอกๆเยอะๆแล้วอาจจะเปลี่ยนนะ โอเคไหมนะ
เหลือดู
ไว้สัก80
ให้คนอุ้ย80
วันนี้ทำงาน
ไอ้เก่ง
นี่แหมริ้วล้อฉันเยอะเกินนะวันนี้มีทำงานพี่ตั๊กมยุราหาเรื่องเมาส์ค่ะ วันทำงาน <laughs> ผมสวยไหม มีคนถามว่านี่พี่เพิ่งตัดผมมานะ มีคนถามว่าพี่ตั๊ก จะไว้ผมม้า ใน YouTube นะพี่ตั๊กมยุราหาเรื่องเมาส์มีคนถามว่า พี่ตั๊กจะไว้ผมมาไปถึงอายุ80ป่ะใช่ค่ะพี่ตั๊กจะไว้ไปจนถึง80จริงๆเนี่ยนะมันก็ไม่อยากไว้หรอกเพราะว่าเบื่อตอนตัดก็ดูสิหัวมันขนาดนี้โอ้โห ยังไงมันก็ไว้อยู่แล้วแหละ หัวไม่สวยนะ ที่ไหนเขามีปลูกผมดีๆบอกพี่ตั๊กหน่อยสิ
โอ้ยแค่นี้ก็สวยแล้วค่ะพี่ตาผมพี่ตั๊กสวย
พี่ หัว อะไรนะ
ปลูกจะใส่ผมอุ้ยสวยแล้ว
ไม่หน้าผากกว้างนี่ไง
โหเฮงรับทรัพย์ค่ะเขาบอก
โอ้โหรับไม่ไหวอะนะเถอะขนาดนี้ <laughs> อ้าวตอบให้เลยว่าจะไว้ไปเรื่อยๆนะคะอีกสักพักหนึ่ง พอให้มันแบบ งอกๆเยอะๆแล้วอาจจะเปลี่ยนนะ โอเคไหมนะ
เหลือดู
ไว้สัก80
ให้คนอุ้ย80
วันนี้ทำงาน
ไอ้เก่ง
นี่แหมริ้วล้อฉันเยอะเกินนะวันนี้มีทำงานพี่ตั๊กมยุราหาเรื่องเมาส์ค่ะ